พันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ะได้ดำเนินการจัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยออกให้บริการตัดผมฟรีให้กับเด็กนักเรียนคนชราและประชาชนทั่วไปในพื้นที่บ้านหนองใหญ่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีตามโครงการ Army Barber เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวให้กับประชาชน และในวันเดียวกันนี้ค่ะหน่วยได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดหมอเดินเท้าร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมลงพื้นที่ให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นกับผู้สูงอายุพร้อมทั้งแจกหน้ากากอนามัยยาและเวชภัณฑ์รวมถึงให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่จากการที่กรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ะได้ลงพื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สร้างความประทับใจความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากพร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณกรมทหารราบที่ สิบสาม และโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมค่ะที่ได้จัดกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อส่วนรวมในครั้งนี้ค่ะ
ลูกไล่จะเว้ากับคนในแหม่เพิ่นมาเยี่ยมเนาะ เอาลุกลุก
ได้ไหม ไม่รู้ไม่รู้ กำได้ไหมกำมือได้ไหมครับ
บ่เป็นแผลกดทับจังบ่เสียค่ะ
ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร